สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกระป๋องเป๊ปซี่ของต่างประเทศนะครับผมมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่ทุกคนนี่กระป๋องเป๊ปซี่ ของต่างประเทศของมาเลนะครับผมนี่ของประเทศมาเล นี่ทุกคน เป็นไงทุกคนเห็นปะของประเทศมาเล ข้างใต้เป็นอย่างนี้ เป็นกระป๋องที่แบบว่าเป็นของประเทศมาเลนะครับผม ตรงนี้มันจะมีตรงที่มันถลอกด้วยครับผมนี่ เป็นสีเงินเลย เห็นป่ะทุกคน เป็นไง กระป๋องแบบว่า เป็นของมาเลที่หายากครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ครับผมก็อย่าลืมครับ กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ